こんにちはสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Air先生ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนบทต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ บทที่แล้วเราเรียนเรื่องเวลากันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับบทนี้นะคะ บทที่เจ็ดแล้วนะคะ บทที่เจ็ดแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะอ่านว่า兄弟がいますか兄弟がいますかจากประโยคนี้นักเรียนเคยเรียนคำว่าอะไรไปแล้วบ้างเอ่ย ยังไม่มีใช่ไหมคะ ยังไม่มีเลยนะคะ แต่รู้ว่าท้ายประโยคเราจบด้วยคำว่าคะ แสดงว่าเป็นอะไร เป็นอะไรลูก เป็นคำถามนั่นเองนะคะ เป็นคำถามนะคะ ประโยคนี้ค่ะ เขาถามว่ามีพี่น้องไหมนะคะ มีพี่น้องไหมอ่าก่อนอื่นเลยนักเรียนมีพี่น้องไหมคะ ทุกคนใครมีพี่น้องบ้างเอ่ย เซนเซนะคะ เซนเซก็มีพี่น้องนะคะ เซนเซมีพี่ชายนั่นเองค่ะ เซนเซมีพี่ชายนะคะ มีพี่ชายนะคะ น่าดูจากในรูปน่าจะเดาออกแล้วใช่ไหมว่าเซนเซเป็นคนไหน นี่เซนเซเป็นคนใส่เสื้อสีขาวคนนี้นะคะ กับเป็นคนใส่เสื้อสีเหลืองคนนี้นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่นั่งข้างๆเนี่ยก็คือพี่ชายของเซนเซนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นรูปสมัยวัยเยาว์นะคะ อ่า แล้วเด็กๆล่ะคะ มีพี่น้องไหมคะ หรือบางคนเป็นลูกคนเดียวคะ อ่า สำหรับบทนี้นะคะ เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้องนั่นเองนะคะ โคโตบะ โคโตบะ คำศัพท์ค่ะ เรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนดีกว่านะคะ ก็คือนอกจากเราจะเรียนเรื่องพี่น้องแล้วเซนเซก็อยากให้รู้คำศัพท์อื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องของเรานั่นเองด้วยนะคะ มาที่คนแรกเลยค่ะ โซฟุ โซฟุ โซฟุก็คือคุณปู่หรือตานั่นเองนะคะ คุณปู่หรือคุณตานั่นเองนะคะ โซโบ โซโบ คุณย่าคุณยายนั่นเองนะคะ จิจิ จิจิ อันนี้แปลว่าพ่อนะคะ พ่อ อันนี้จะหมายถึงพ่อของเรานะคะ พ่อของเรานั่นเองนะคะ ฮาฮะ ฮาฮะ อันนี้ก็คือแม่นะคะ หรือแม่ของเรานะคะ แม่ของเรานะคะ อานิ อานิ อานิก็คือพี่ชายนั่นเองค่ะ พี่ชาย อาเนะ อาเนะ อาเนะคือพี่สาวนะคะ พี่สาว ต่อมาคำนี้อ่าทุกคนน่าจะรู้ดีใช่ไหมคะ คำนี้คือ วาตาชิ วาตาชิ ก็คือฉันตัวเรานั่นเองนะคะ วาตาชิ ฉันนะคะ โอโตโต โอโตโต ตรงกลางมีขีดยาวด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวญี่ปุ่นก็จะมีตัวอุแสดงว่าเป็นเสียงยาวใช่ไหมคะ เซนเซถึงออกเสียงเสียงตรงกลางให้ยาวขึ้นนะคะ โอโตโต โอโตโตนะคะ น้องชายค่ะ น้องชาย อิโมโต อิโมโต น้องสาวนะคะ ตรงกลางเป็นเสียงยาวนะคะ ก็เลยออกเสียงยาวนะคะ อิโมโตนะคะ น้องสาวค่ะ ต่อไปนี่เลยค่ะ ลูกคนเดียวนะคะ ออกเสียงว่าฮิโตริโกะ ฮิโตริโกะ ฮิโตริโกะคือลูกคนเดียวนะคะ และคำต่อไป เคียวได เคียวได เมื่อกี้ที่เราเจอไปตอนต้นใช่ไหมคะ เคียวไดแปลว่าพี่น้องนั่นเองนะคะ พี่น้องอ่าเราก็รู้จักคำศัพท์ไปคร่าวๆแล้วนะคะ ทีนี้เราอยากจะบอกว่าเรามีพี่น้องเราจะบอกยังไงคะ มาดูกันเลยค่ะ กะอิมัส กะอิมัส กะอิมัสจะแปลว่ามีนะคะ จริงๆแล้วคือคำว่าอิมัสเฉยๆนะคะ ที่แปลว่ามีนะคะ ส่วนกะเนี่ยเป็นคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาไม่มีความหมายแต่ต้องใส่นะคะ กะอิมัสแปลว่ามีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เช่น ดูรูปเลยค่ะ โอ้ พี่ชายค่ะ พี่ชาย พี่ชาย จะบอกว่ามีพี่ชาย จะบอกว่าไงคะ ก็ใส่คำว่าพี่ชายลงไป แล้วก็ตามด้วยกะอิมัสใช่ไหมคะคำว่าพี่ชายคือคำว่าอานิ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น อานิกะอิมัส อานิกะอิมัสแปลว่ามีพี่ชายนะคะ อานิกะอิมัสเห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ นักเรียนแค่ใส่คำศัพท์ไปด้านหน้านะคะ แล้วตามด้วยกะอิมัสก็จะแปลว่ามีแล้วนะคะ อานิกะอิมัสมีพี่ชายนะคะ ต่อมาค่ะอ้อมีพี่สาวค่ะ มีพี่สาว เราจะบอกว่าไงคะ มีพี่สาว พี่สาวคือคำว่าอาเนะ อาเนะ ตามด้วยกะอิมัสใช่ไหมคะ ก็จะเป็น อาเนะกะอิมัส อาเนะกะอิมัสอ่าอันนี้ก็จะแปลว่ามีพี่สาวนะคะ และเรามาดูต่อซิ เอ ถ้าเกิดมีทั้งพี่ชายและพี่สาวล่ะ เราจะบอกว่ายังไง มีทั้งพี่ชายและพี่สาวสองคนเลย ไม่ยากเลยค่ะ ก็ใช้คำเชื่อมนะคะ คือคำว่าโต๊ะ โต๊ะ ที โอ นะคะ หรือตัวโต๊ะนั่นเองนะคะ แปลว่ากับ แปลว่าและนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าพี่ชายและพี่สาวใช่ไหมคะ ก็คือพี่ชายโต๊ะพี่สาว พี่ชายว่าอะไรคะ อานิใช่ไหมคะ พี่ชายว่าอานิ พี่สาวว่าอานิก็จะเป็นอานิ อะไรคะอานิโตะอาเนะกะอิมัส อานิโตะอาเนะกะอิมัสก็จะแปลว่ามี พี่ชายและพี่สาวเห็นไหมคะ เอาคำนามลงไปใส่นะคะคำคำนามที่ว่าก็คือพี่ชายกับพี่สาวใช่ไหมคะเชื่อมด้วยโต๊ะนะคะก็จะเป็นอานิโตะอาเนะกะอิมัส อานิโตะอาเนะกะอิมัสไม่ยากเลยใช่ไหมคะแค่ใส่โต๊ะเข้าไปเราก็เชื่อมได้แล้วนะคะ ต่อมา กะอิมาเซน กะอิมาเซน เมื่อกี้เราเรียนกะอิมัสแปลว่ามีไปแล้วนะคะแต่อันนี้เป็นกะอิมาเซนกะอิมาเซนแปลว่าไม่มีค่ะอิมาเซนแปลว่าไม่มีนะคะคำช่วยกะเหมือนเดิมค่ะไม่มีความหมายแต่ภาษาญี่ปุ่นต้องใส่ลงไปด้วยนะคะ อิมาเซนแปลว่าไม่มีนะคะกะอิมาเซนไม่มี ดูในรูปสิคะนั่งอยู่คนเดียวกับพ่อแม่แสดงว่าเขาไม่มีพี่น้องใช่ไหมคะเขาไม่มีพี่น้องนะคะการที่ไม่มีพี่น้องก็บอกว่า เคียวไดกะอิมาเซน เคียวไดกะอิมาเซนแปลว่าเคียวไดแปลว่าพี่น้องนะคะไม่มีพี่น้องนั่นเองนะคะ คำนามตามด้วยกะอิมาเซนแปลว่าไม่มีนะคะเคียวไดกะอิมาเซนไม่มีพี่น้องนะคะ อ่ามาดูซินี่รูปเดิมนะคะรูปเดิมเป็นเซนเซกับพี่ชายนั่นเองนะคะเซนเซมีพี่ชายใช่ไหมคะแสดงว่าเซนเซไม่มีพี่สาวนะคะไม่มีพี่สาวจะบอกว่ายังไงดีคะไม่มีพี่สาว คำว่าไม่มีคือกะอิมาเซนไม่มีพี่สาวคือ อะไรเอ่ย อาเนะกะอิมาเซนอาเนะแปลว่าพี่สาวใช่ไหมคะอาเนะกะอิมาเซนไม่มีพี่สาวเซนเซก็บอกได้เลยค่ะว่าอาเนะกะอิมาเซนไม่มีพี่สาวค่ะ อ่าต่อมาค่ะเป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดอันนี้นะคะเซนเซลงไปให้แล้วใน Google Classroom ของนักเรียนแต่ละห้องเลยนะคะนักเรียนก็เข้าไปดูได้นะคะในแบบฝึกหัดนี้นะคะแล้วก็ฝึกทำนะคะฝึกทำดูไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่ละข้อเนี่ยมีน้องชายมีพี่สาวไม่มีพี่ชายไม่มีพี่สาวมีพี่ชายและน้องสาวไม่มีพี่สาวและน้องชายโอ้เริ่มเยอะแล้วใช่ไหมเริ่มงงแล้วค่อยค่อยทำใจเย็นๆนะคะถ้าใช้คำว่ามีก็กะอิมัสถ้าใช้คำว่าไม่มีก็กะอิมาเซนนะคะตั้งสติค่อยๆทำนะคะค่อยๆทำทำลงในสมุดได้เลยนะคะต่อมาเรามาดูบทสนทนากันดีกว่าค่ะถ้าเราอยากจะถามเขาว่ามีพี่น้องไหมเราจะพูดยังไงนะ นี่เลยค่ะตัวละครของเรานะคะ เขาบอกว่าโคฮารุจังโคฮารุจัง เคียวไดกะอิมัสกะ เคียวไดกะอิมัสกะ โคฮารุจังเคียวไดกะอิมัสกะอ่า แปลว่าอะไรคะโคฮารุจังอ่าคุณโคฮารุคุณโคฮารุเมื่อกี้เซนเซบอกว่ากะอิมัสแปลว่ามีใช่ไหมคะเคียวไดแปลว่าพี่น้องเพราะฉะนั้นอันนี้เขาจะถามว่าอะไรคะ มีพี่น้องไหมนั่นเองค่ะเคียวไดกะอิมัสกะมีพี่น้องไหมนั่นเองนะคะคุณโคฮารุมีพี่น้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราถามใครว่ามีพี่น้องไหมเคียวไดกะอิมัสกะอย่าลืมเติมกะด้านหลังนะคะเพราะว่าเป็นคำถามถูกต้องค่ะ อ่ามีพี่น้องไหมคะคุณโคฮารุแตนแตนมี น้องสาวและน้องชายเห็นไหมนี่มีน้องสาวมีน้องสาวแล้วก็มีน้องชายนะคะเวลาใครถามเราว่า มีพี่น้องไหมคะอย่างแรกเลยที่นักเรียนจะตอบก็คือมีค่ะ หรือว่าไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมคะมีครับไม่มีครับอย่างนี้ใช่ไหมคะการที่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นตอบอะไรคะ ให้อ่า ให้นั่นเองนะคะก็คือค่ะครับนั่นเองนะคะอ่าเราตอบแล้วนะคะว่าให้ให้แล้วเราจะบอกเขาค่ะว่าเรามีพี่สาวและเอ้ยขอโทษค่ะมีน้องสาวและน้องชายเราจะบอกว่าน้องสาวคือคำว่าอิโมโตะ น้องชายคือคำว่าโอโตโตะเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเราก็จะตอบว่า ให้ อิโมโตะโตะโอโตโตะกะอิมัสอ่าใช้โต๊ะเพราะว่ามีถึง สองคนใช่ไหมคะมีทั้งน้องสาวแล้วก็น้องชายเลย ให้อิโมโตโตโอโตโตกะอิมัสให้อิโมโตโตโอโตโตกะอิมัส ครับค่ะมีน้องสาวและน้องชายค่ะอันนี้เซนเซแปลเป็นผู้หญิงเพราะอะไรคะดูด้านขวานะคะคนพูดเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะอ่าแปลว่ามีค่ะมีน้องสาวและน้องชายค่ะ ต่อมาเขาพูดต่อว่าอะไร ยายไหมซังวะ ยายไหมซังวะแปลว่าอะไรล่ะแปลว่าอะไร ยายไหมซังแปลว่าคุณยายไหม ยายไหมซังวะ แปลว่าอะไรดีแล้วคุณยายไหมล่ะคะเขาก็ถามกลับโดยย่อๆใช่ไหมคะว่ายายไหมซังวะแต่ว่า คุณยายไหมฟังแล้วก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าถามยายไหมเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เราคุยกันเรื่องพี่น้องอยู่ถูกไหมคะเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อถามถึงพี่น้องเขานั่นเองยายไหมซังวะแล้วคุณยายไหมนะคะ เขาให้ข้อมูลเขาไปแล้วว่าฉันน่ะมีน้องสาวและน้องชายนะแล้วคุณยายไหมล่ะคะยายไหมตอบว่าอะไรเอ่ยยายไหมดูซิโอ้ยายไหม เป็นลูกคนเดียวค่ะเป็นลูกคนเดียวเห็นไหมคะนั่งกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแสดงว่ามีพี่น้องไหม ไม่มี ไม่มีพี่น้องตอบว่ายังไงดีคะตอบว่า ตอบว่า いませんค่ะที่แปลว่าไม่มีนะคะที่เซนเซบอกไปแล้วいませんไม่มีいませんไม่มีนะคะ และตามด้วยคำว่า ひとりっ子ですひとりっ子ですเราเรียนคำศัพท์เมื่อกี้ไปแล้วคำว่า ひとりっ子แปลว่าลูกคนเดียวนะคะ ですเป็นการจบประโยคนะคะเป็นคำสุภาพนะคะแปลว่าเป็นเป็นนะคะเป็นลูกคนเดียวค่ะนะคะเป็นคำสุภาพนะคะไม่มีค่ะเป็นลูกคนเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทสนทนา ก็จบไปแล้วนะคะบทสนทนาของบทนี้นะคะซึ่งนักเรียนดูเลยว่าหัวใจหลักๆคือการถามว่ามีพี่น้องไหมคะ兄弟がいますか兄弟がいますかอ่ามีพี่น้องคะ兄弟がいますかมีพี่น้องไหมถ้ามีก็ตอบให้แล้วก็บอกไปว่ามีใครบ้างถ้าไม่มีถ้าเราไม่มีเราก็บอกว่าいませんไม่มีนะคะเราอยากจะพูดเพิ่มบอกเขาก็ได้ว่าไม่มีพี่น้องค่ะเป็นลูกคนเดียวก็いませんひとりっ子ですแบบนี้นะคะ ว้าวมาแล้วค่ะแบบฝึกหัดการบ้านนะคะเซนเซบอกว่าจงเติมบทสนทนานี้ให้ถูกต้องโดยตอบข้อมูลของตนเองนะคะทางด้านซ้ายเป็นตัวนักเรียนนะคะอันนี้จะต้องให้นักเรียนเป็นคนถามครูว่าอะไรคะ ถามว่าอะไรเอ่ยแอเซนเซแอเซนเซนะคะ นักเรียนดูรูปรู้ใช่ไหมคะเป็นแอเซนเซอ่าไม่ใช่มิสยูนิเวิร์สปีล่าสุดนะคะถึงแม้ว่าจะสวยขนาดนี้ก็ตามนะคะแอเซนเซเองนะคะแอเซนเซแล้วอะไรต่อคะ อ่าถามว่าอะไรต่อมีพี่น้องไหมอ่าไปดูซิจะถามว่าอะไรนะคะอันนี้เป็นการบ้านนะเป็นการบ้านเซนเซมีพี่ชายใช่ไหมคะตอบว่าให้อานิกะอิมัสใช่ไหมให้อานิกะอิมัส แล้วต้องเป็นจุดๆๆซังวะคือใครเอ่ยเซนเซมีพี่ชายเห็นไหมให้อานิกะอิมัสจุดๆๆซังวะ ใส่ชื่อใครคะก็ต้องใส่ชื่อนักเรียนใช่ไหมคะเพราะเป็นคนถามเซนเซใช่ไหมคะก็ใส่ชื่อนักเรียนลงไปนะคะแล้วนักเรียนอันสุดท้ายค่ะอ่าอันสุดท้ายช่องสีม่วงด้านล่างนักเรียนต้องบอกข้อมูลของนักเรียนใช่ไหมคะว่ามีหรือไม่มีก่อน อ่าก็จะต้องตอบให้หรือตอบอิมาเซนก่อนถูกไหมคะแล้วค่อยบอกว่าเป็นลูกคนเดียวหรือถ้ามีก็บอกว่ามีใครบ้างมีพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวมีใครบ้างก็บอกมานะคะซึ่งเขียนเป็นตัวโรมันจีเสร็จแล้วนะคะขอให้ขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนคำแปลให้เซนเซด้วยนะคะก็จบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับบทนี้โอวาริมาสเป็นไงบ้างคะยากไหมคะค่อยๆทำใจเย็นๆนะคะทบทวนคำศัพท์นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดแล้วก็บทสนทนาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บทนี้ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะก็สามารถ ไปถามเซนเซได้นะคะจะไลน์มาถามในกลุ่มนะคะหรือว่าจะ พิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะมีหากมีปัญหามีข้อสงสัยอะไรนะคะเซนเซก็ยินดีที่จะให้ความรู้กับนักเรียนนะคะและในวันนี้ค่ะครูก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบทที่เจ็ดเคียวไดกะอิมัสกะให้ไซโยนาระมาตาไอมาโช แล้วพบกันใหม่ในบทหน้านะคะ บ๊ายบาย